เปิดตู้หยิบของมาหนึ่งชิ้น
เปิดตู้ไหนครับ
ตู้เนี้ยค่ะ
อ๋อเปิดตู้เย็นเนี่ยนะ
ใช่ค่ะเปิดตู้เย็นแล้วก็หยิบของมาหนึ่งชิ้นแล้วก็เอามาวางที่โต๊ะ
ครับ
แล้วก็ ให้เงินเรามาแบงค์20ก็คือของมาราคา10 บาทเราต้องทอนเงินเขาก็เลยก้มลงไปแล้วก็หยิบเงินเขามาแล้วก็จะทอนตังค์ตอนทอนตังค์เราใส่เก๊ะแล้วก็นิดนึงเขาก็อีกมือหนึ่งอะเขาควักมีดออกมาแล้วก็วางใส่เราแบบนี้แล้วก็อีกมือเขาก็คว้าเงินแล้วก็วิ่งออกไป
ครับ อืมคนร้าย เห็นบอกว่าภาพกล้องวงจรปิดจับได้
ใช่ค่ะจับได้
ลักษณะสูงประมาณเท่าไหร่อายุ
สูงน่าจะประมาณสัก170ค่ะ อายุน่าจะไม่เกิน30
อืม ใส่เสื้อใส่ลักษณะยังไงครับ
เสื้อข้างในน่าจะเป็นเสื้อโปโลค่ะ จากในกล้องที่เห็นนะ
ครับ
แล้วก็เป็นเสื้อคลุมข้างนอก
อื
แล้วก็มีกระเป๋าค่ะ
ม แล้วมีกระบะพาด
ใช่ค่ะ
อืม
มารถอะไร
มอไซค์ค่ะ
มารถมอเตอร์ไซค์เขาจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงไหน
จอดมอไซค์ไว้ด้านหน้าค่ะตรงมุมตอนนี้คือมุมกล้องมันมองไม่เห็น กล้องค่ะเป็นทางนู้นแต่ว่าเขาจอดอยู่ฝั่งนี้
อื
ค่ะกล้องทางบ้านนี้ก็ไม่เห็นเหมือนกัน
ม แล้วเขาได้เงินไปเท่าไหร่
ประมาณ2,000ค่ะ
อ๋อได้เงินไปประมาณ2,000
ใช่ค่ะ
แล้วเราไปแจ้งความแล้วนะครับ
แจ้งแล้วค่ะแจ้งความแล้ว
ที่นี่รับผิดชอบของสพอะไรฮะนะ
สอคลองห้าค่ะ
แล้วตำรวจเขาว่ายังไงบ้างครับตอนนั้น
ตำรวจเขาก็ตามคดีให้อยู่อะค่ะเขาก็ ไล่ตามดูตามกล้องวงจรปิดให้อะไรประมาณนี้
อืม อ๋อตรงนี้เลย
ใช่ค่ะมันมุมบือดของเราพอดีไง
อ ม มุมบอดของเราพอดี
ใช่
อืมแล้วเวลาหนีเขาหนีไปเส้นทางไหน
ไปทางรังสิตค่ะ
ไปทางธัญญะ
ใช่ค่ะ
ออกทางธัญญะนะ
ไอ้ตอนมันใช้ชักมีดขู่เนี่ย
เขา
มันพูดอะไรป่ะ
เขาพูดอะไรไหม
ขู่
ไม่ได้พูดค่ะไม่ได้พูดอะไรเลยแค่เหมือนเอาวางขู่เฉยๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วเราอะตกใจ
อ๋อวางขู่ อืม
เพราะเราไม่เคย
อืม
เป็นมีดยังไงครับมีดทำครัว
เหมือนมีดทำครัวค่ะยาวประมาณนี้
อืม
อ๋อมีดทำครัวยาวประมาณฟุตหนึ่ง
ไม่ถึงฟุตค่ะประมาณ10
อืม
นิ้ว
แล้ว
หันไปยืนมองด้วย ไปยืนมอง
อืม
เดี๋ยวลองเปิดให้พี่มาดูสักแป๊บนึงก็ได้นะ แล้วก็ลืมรองเท้าไว้ด้วยโจร
เหรอ
ผมเอาไปส่งของ
ค่ะ
โจร ถอดรองเท้าไว้ด้วย
ใช่ค่ะเอารองเท้าไว้ด้วย
ถอดรองเท้าแล้วก็เดินเข้ามาซื้อของ
อ๋อ
เสร็จแล้วพอพี่เสร็จแล้ววิ่งหนีไปเลย
เนี่ยค่ะรองเท้า
คนเขาถอดรองเท้าไว้อะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เข้ามาซื้อของเนี่ยถอดรองเท้า
ใช่
แล้วเวลาออกไปก็ไม่ได้ใส่หนีไปเลย
ใช่ค่ะคือน่าจะใส่ไม่ทันแหละ
วิ่งหนีวิ่งหนีไปเลยคล่อมรถไปเลย
ใช่ค่ะ
คนร้ายเอาไปเนี่ยคือเงินขายของทั้งวันเลย
ใช่ใช่ค่ะใช่
อื
คือ
ม
2,000 บาทนะ
ช่วงนี้ใช่ช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็เนาะเราก็เข้าใจ
อยากให้ตำรวจเขาจับได้เร็วไหมครับ
ก็อยากให้จับได้ค่ะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลอะไรเงี้ยแล้วก็กลัวมันไปทำคนอื่นอีก ค่ะ
อืมเพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นร้านค้าข้างๆทาง
ใช่คือเรารู้ว่าเราเป็นคนทำร้านเรารู้ว่ามันมีต้นทุนมันมีอะไรเงี้ยพอโดนไปหมดมันก็
อืม ครับ
มันเสียกำลังใจในการทำงานในการขายของอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม